ผมตอนนี้ก็เข้าสู่การแข่งขัน World Cup กีฬาการแข่งขันคนพิการประจำปีนะครับ ซึ่งก็นักกีฬาก็ตามที่เห็นครับผมมีเด็กเอ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนนะครับ
ในเกมการที่เราเล่นครั้งนี้เป็นเกมอะไรนะฮะ
เป็นการแข่งขันลิงชิงบอลแบบ basic นะครับผม เป็นยี่อะไร ตอนนี้นักกีฬายานาทิพย์ก็ได้ส่งมาให้สีภรรยาของเขาส่งไปให้นักกีฬาภูมิพงษ์แต่ภูมิพงษ์ไม่รับก็แล้วก็ส่งเอ้า ลอดด่านะครับผม นักกีฬานุ่นส่งมาให้นักกีฬาเจสิได เจสิไดรับไว้ได้ ส่งให้นักกีฬาปั่นมาส่งให้เจไดต่อเจไดพยายามจะเลี้ยงหลบแล้วก็หลอกหนักมา ยานาทิพย์วิ่งเข้ามารับไว้แต่ว่าดอนทอนวิ่งตามมา เข้าพุ่มไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ถ้าเมื่อกี้น่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดว่าดีๆนี่วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้เมื่อกี้น่าจะแย่งได้เฮ้ยเอาจริงวะเหรอ เฮ้ยมึงไม่มีเสื้อข้างใน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
เฮ้ย ตอนนี้นักกีฬาตะเลทรก็ได้เข้าสู่ร่างสองแล้วนะ ตอนนี้เขาเริ่มมาแล้ว เฮ้ยไปเรียกกรรมการมาตบแม่งดิ โอ้ย ส่งสวยนะครับ ส่งสวยนะครับ
ส่งสวยนะครับ
วางไม้ไอสัตว์ไอ้นาย